ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หวีเฮาที่พยายามโคจรพลังไปเรื่อยๆแต่ทำอย่างไรมันก็เป็นของแข็งนะครับจากนั้นหวีเฮาเนี่ยจึงได้ทดสอบโดยประสานพลังจิตเข้าไปในพลังวิญญาณที่แข็งตัวนั้นซึ่งมันก็ปรากฏว่ากลวยพลังนี้มันก็เหมือนจะเกิดสนามแม่เหล็กประหลาดขึ้นมานะครับและก็ส่งผลกระทบต่อพื้นที่รอบๆด้วยหวีเฮานั้นจึงคิดว่าถ้าเทียบเรื่องปริมาตรก็ใกล้เคียงกับหลุมดำเล็กๆในร่างกายของมหาจักรพรรดิแล้วแต่ในด้านความบริสุทธิ์ยังห่างกันมากนักด้วยพลังของตนเองในตอนนี้ยังเก็บกลวยพลังนี้ไว้ในร่างกายไม่ได้พลังวิญญาณที่ถูกอัดแน่นสูงระดับนี้อาจจะระเบิดได้ทุกเมื่อวีเฮาจึงตัดสินใจไปหาที่โล่งๆไม่มีผู้คนก่อนนะครับหลังจากออกมายังที่โล่งแล้วเนี่ยก็ได้ปล่อยกลวยพลังนั้นออกมาสู่ภายนอกซึ่งมันก็มีขนาดใหญ่ออกมากๆวีเฮาที่ได้เห็นนั้นก็ได้สงสัยว่านี่มันเป็นกฎเกณฑ์แบบไหนกันแน่จู่ๆวีเฮานั้นก็ควบคุมไม่ได้นะครับและมันนั้นก็เริ่มดูดพลังฟ้าดินเยอะขึ้นเยอะขึ้นท้ายที่สุดมันก็เกิดการระเบิดค่ายของจักรวรรดิซิงหลัวเนี่ยที่ได้เห็นการระเบิดนั้นก็คิดว่ามีศัตรูบุกหรือเปล่าจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้กลับมายังค่ายพักนะครับพร้อมกับก็ได้คิดว่าพลังระเบิดรุนแรงถึงขนาดนี้ทั้งที่ยังเป็นของที่ยังไม่สมบูรณ์หลังจากเข้ามาในที่พักแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ามีทางด้านอู่ถงนั้นรออยู่นะครับและนางเนี่ยก็ได้ถามวีเฮาไปว่าไปทำอะไรมาวีเฮานั้นก็ได้แต่บอกไปว่าไปสูดอากาศข้างนอกมาอู่ถงเนี่ยก็เหมือนไม่พอใจนะครับและก็คิดว่าไปสูดอากาศนานขนาดนั้นเลยหรือเขานั้นแค่รู้สึกคืนนี้ท้องฟ้าสวยงามเอามากๆแต่ทว่าท้องฟ้านั้นก็เกิดมืดครึ้มฟ้าร้องนะครับจากนั้นวีเฮานั้นจึงได้ถามไปว่าแล้วทำไมทางด้านอู่ถงจึงเข้ามาอยู่ในกระโจมของตนเองอู่ถงที่ได้ยินคำถามนั้นก็ถึงกับตกใจเลยนะครับพร้อมกับนางก็ได้บอกไปว่าแค่ผ่านมาพอดีเลยแวะมาดูวีเฮาในเมื่อวีเฮานั้นไม่เป็นอะไรแล้วพรุ่งนี้ก็จะกลับโรงเรียนนะครับและนางนั้นก็ได้จากไปอย่างเขินๆจากนั้นเวลาก็ตัดมาถึงตอนเช้านะครับทุกคนนั้นก็กำลังจะออกเดินทางกลับโรงเรียนทหารนั้นจึงเข้ามารายงานกับพวกวีเฮาว่าตอนนี้สถานการณ์แนวหน้านั้นตึงเครียดมากท่านแม่ทัพกับองค์หญิงจิวจิวนั้นยังไม่อาจปลีกตัวออกมาได้แต่รางวัลที่ท่านแม่ทัพนั้นขอพระราชทานต่อฝ่าบาทโดยเฉพาะการแต่งตั้งบรรดาศักดิ์ของสหายหัวเนี่ยกำลังเดินทางมาและให้รอสัก สองถึงสาม วันนะครับแต่ทว่าวีเฮานั้นก็ปฏิเสธไปนะครับว่าไม่ต้องการรางวัลใดๆทั้งสิ้นเขานั้นก็จะขอรับไว้แค่น้ำใจจากนั้นกลุ่มของวีเฮานั้นก็ได้กลับไปที่โรงเรียนทันทีทางด้านกลุ่มของวีเฮาเนี่ยก็ได้บินมาเรื่อยๆและมันก็ได้บินมานานพอสมควรแล้วทางด้านซานซือนั้นก็อยากจะพักสักหน่อยนะครับและก็เป็นจังหวะเดียวที่ทางด้านชิวๆอยากจะกินปลาย่างของวีเฮาพอดีในจังหวะที่วีเฮานั้นย่างปลาอยู่อูโทเนี่ยนางจึงคิดว่าดูเหมือนว่าวีเฮานั้นจะมีเรื่องในใจอยู่ทันทีที่ปลาย่างย่างเสร็จนะครับเขานั้นก็บอกให้ทุกคนนั้นกินได้เลยและตนเองนั้นก็ไม่หิวจะขอไปฝึกต่อก่อนแล้วค่อยกลับมากินทีหลังแต่ทันทีที่ทางด้านอูถงนั้นกินเข้าไปนะครับก็ได้หันไปถามพี่นานๆว่ารู้สึกหรือเปล่าว่าปลาย่างวันนี้มีบางอย่างที่แตกต่างออกไปจากครั้งที่แล้วแต่ทว่าคนอื่นเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรแตกต่างออกไปนะครับยังอร่อยเหมือนเดิมซึ่งนานๆนั้นก็ตอบไปว่าไม่ใช่ปลาย่างของพวกนานๆแต่เป็นปลาย่างของทางด้านอูถงต่างหากจากนั้นทุกคนนั้นก็ได้ออกเดินทางต่อนะครับและหลังจากที่มาถึงเมืองสื่อไหลเคอแล้ววีเฮานั้นก็บอกให้พวกซานสื่อนั้นกลับไปที่สำนักถังกรส่วนตนเองนั้นก็จะไปที่หอเทพสมุทรจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้ขอตัวแยกจากอูถงตรงข้ามฟากไปยังหอเทพสมุทรเช่นเดียวกันเพราะเขานั้นก็จะไปหาผู้อาวุโสเสวียนอูถงนั้นที่เห็นวีเฮานั้นจากไปแล้วก็ได้สงสัยในตนเองว่าทำไมถึงใส่ใจเขาถึงขนาดนั้นตนเองนั้นไม่ควรเป็นแบบนี้ไม่ใช่หรือไง หลังจากที่อวี่เฮานั้นมาถึงหอเทพสมุทรแล้วก็ได้บอกกล่าวกับอาจารย์ของตนเองที่เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะครับพร้อมกับอวี่เฮานั้นก็ได้บอกไปว่าการเดินทางในครั้งนี้ได้พบกับผู้อาวุโสเย่ซีซุยด้วยตอนนี้นางกลายเป็นพรหมยุทธ์เทพมรณะแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทราไปแล้วและก็ได้ถามไปที่ต้นไม้ทองศักดิ์สิทธิ์ว่าได้ยินตนเองหรือไม่นะครับผู้อาวุโสเฉียนจือนั้นก็ได้บอกไปว่าผู้อาวุโสโมนั้นยังไม่อาจจะตอบอวี่เฮาได้ตอนคืนสัตว์วิญญาณผู้อาวุโสโมนั้นได้ใช้พลังมหาศาลจนวิญญาณนั้นบาดเจ็บตอนนี้ก็ได้แต่พักฟื้นอยู่ในต้นไม้ทองคำในตอนนี้ทางด้านผู้อาวุโสเฉียนจือนั้นก็รู้แล้วว่าสถานการณ์ในดินแดนนั้นมันเลวร้ายลงมากไม่คิดเลยว่าจักรวรรดิสุริยันและจันทรานั้นจะซ่อนเร้นได้ดีเพียงนี้พร้อมกับก็ได้ถามอวี่เฮาไปว่าเยซีซุยนางยังมีชีวิตอยู่จริงๆอย่างนั้นหรือแต่ด้วยการที่ทางด้านเยซีซุยและยงเซียวเยานั้นยืนอยู่ข้างเดียวกับจักรวรรดิสุริยันและจันทราเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงจริงๆพรหมยุทธ์สุดขีดระดับ เก้าสิบเก้า สองคนพอที่จะสั่นคลอนสมดุลของทั้งดินแดนได้แล้วหวีเฮานั้นจึงถามกลับไปว่าตูผู้ซือนั้นทะลวงระดับได้แล้วไม่ใช่หรือไงบางทีก็อาจจะช่วยอะไรได้จากนั้นผู้อาวุโสเซียนนั้นจึงเล่าไปว่าตูผู้ซือนั้นท้อแท้สิ้นหวังมากหลังจากถูกลอบโจมตีและคนหนุ่มสาวของสำนักกายานั้นก็ได้บาดเจ็บและล้มตายไปเกือบหมดยากที่จะต่อสู้กับหลงเสี่ยวเยาและเย่ซีซุยได้อีกแล้วหวีเฮานั้นจึงเสนอให้เรียกสำนักซ่อนเร้นอยู่มาร่วมต่อสู้กับจักรวรรดิสุริยันและจันทราอย่างไรเสียเดิมทีก็เป็นคนของสามจักรวรรดิในดินแดนโต้หลัวเหมือนกันหากถูกจักรวรรดิสุริยันและจันทรายึดครองหมดพวกเขาจะไม่รอดเช่นกันซึ่งทางด้านผู้อาวุโสเซียนนะก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับหลายสำนักตอบรับอย่างกระตือรือร้นแต่ทว่าหากเผชิญหน้ากับอาวุธวิญญาณที่ทันสมัยที่สุดของจักรวรรดิสุริยันและจันทราพลังต่อต้านนี้ก็ยังคงอ่อนแอเกินไปและในตอนนี้วีเฮานั้นก็อยากจะขอคำชี้แนะจากทางด้านผู้อาวุโสเซียนสักอย่างก่อนหน้านี้ตนเองนั้นได้เข้าปะทะกับเจซีซุยในเทือกเขามิงโตเขานั้นใช้เกตย้อนกลับเชิญมหาจักรพรรดิมาประทับร่างตนเองมหาจักรพรรดิได้ถ่ายเทพลังผ่านพลังแห่งมิติเข้ามาในร่างของตนเองและในตอนนั้นก็รู้แล้วว่าการโคจรของพลังมหาจักรพรรดินั้นต่างจากตนเองโดยสิ้นเชิงเหมือนกับหลุมดำหลายหลุมที่เชื่อมต่อกันภายในนั้นอัดแน่นไปด้วยพลังมิติที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งนักและก็ได้ถามไปอีกว่าพลังวิญญาณหลุมดำแบบของมหาจักรพรรดินั้นเป็นสิ่งที่มีในพรหมยุทธ์สุดขีดเท่านั้นไม่ใช่หรือไงแต่เห็นชัดว่ามหาจักรพรรดินั้นแข็งแกร่งกว่าเยซีซุยหากเยซีซุยไม่ใช้อาวุธวิญญาณหอคอยมรณะนางก็ไม่อาจจะต่อสู้กับมหาจักรพรรดิได้เลยทางด้านผู้อาวุโสเซียนเนี่ยที่ได้ยินก็คิดว่าไม่คิดว่าหวีเฮานั้นจะมาถึงระดับนี้ได้เร็วถึงขนาดนี้และก็ได้บอกหวีเฮาไปว่าหวีเฮานั้นได้คิดถูกแล้วเมื่อพลังวิญญาณของวิญญาจารย์ฝึกฝนจนถึงระดับราชทินานามพรหมยุทธ์แล้วก็จะกลายสภาวะจากของเหลวเป็นของแข็งหลังจากเปลี่ยนเป็นสภาวะของแข็งโดยสมบูรณ์ก็จะติดอยู่ในสภาวะคอขวดการฝึกฝนสภาวะคอขวดนี้เป็นสิ่งที่ยากเกินกว่าวิญญาจารย์ส่วนใหญ่จะก้าวผ่านมันไปได้ซึ่งมันก็เป็นเพราะว่าพลังวิญญาณในสภาวะของแข็งจะไม่สามารถไหลเวียนได้โดยเหตุผลนี้หลังจากที่พลังวิญญาณของราชทินานามพรหมยุทธ์แข็งตัวโดยสมบูรณ์แล้วการฝึกฝนก็ยากจะพัฒนาได้แต่การทำให้พลังวิญญาณแข็งตัวเป็นพื้นฐานของการบุกทะลวงไปสู่ราชทินานามพรหมยุทธ์พลังวิญญาณที่แข็งตัวจะเก็บไว้ในจุดตันเถียนเรียกว่าแก่นวิญญาณแก่นวิญญาณจะหมุนอย่างต่อเนื่องดูดซับพลังวิญญาณภายนอกเพื่อให้วิญญาจารย์ใช้งานได้ ซึ่งอวี่เฮาที่ได้ยินเนี่ยก็รู้ได้ทันทีว่าความแข็งแกร่งของมหาจักรพรรดินั้นก็เป็นเพราะว่าแกนพลังวิญญาณของเขานั้นคงไหลเวียนต่อไปได้ซึ่งทว่าผู้อาวุโสเสวียนก็ได้บอกอีกว่าแต่วิธีของมหาจักรพรรดินั้นล้ำลึกกว่ามากจากนั้นผู้อาวุโสเสวียนเนี่ยก็เริ่มอธิบายถึงพลังวิญญาณรูปกลวยและรูปหลุมดำนะครับซึ่งผู้อาวุโสเสวียนนั้นก็ได้อธิบายไปว่านี่ก็คือหลักการของสภาวะร่างกายภายในของมหาจักรพรรดิใช้พลังวิญญาณของตนเป็นที่เหนี่ยวนำทำให้เกิดการยุบตัวของมิติสร้างเป็นหลุมดำที่กลืนกินพลังฟ้าดินได้โดยไม่มีที่สิ้นสุดพลังวิญญาณหลุมดำเช่นนี้ก็ต้องอาศัยพลังจิตระดับสูงในการควบคุมส่วนตัวของผู้อาวุโสเสวียนเองนั้นก็ทำได้เพียงชั่วคราวเท่านั้นแต่มหาจักรพรรดิกลับคงสภาพไว้แบบนั้นได้ตลอดเวลานี่ก็คือช่องว่างระหว่างผู้อาวุโสเสวียนและมหาจักรพรรดิหวีเฮาก็ตกใจนะครับว่าได้ยินคำว่าคงสภาพไว้ได้ตลอดเวลาพร้อมกับก็ได้ถามไปอีกว่าเช่นนั้นพลังจิตของมหาจักรพรรดิคงถูกแผดเผาไปมหาศาลเลยไม่ใช่หรือไงแต่ทว่าผู้อาวุโสเสวียนนั้นก็ได้บอกไปว่าไม่ใช่มหาจักรพรรดินั้นหลอมสร้างแกนวิญญาณที่สองขึ้นแกนวิญญาณทั้งสองหมุนเวียนเกื้อหนุนกันก่อให้เกิดสมดุลและมั่นคงพรหมยุทธ์สุดขีดทุกคนต่างมีแกนวิญญาณที่สองกันหมดผู้อาวุโสมู่เยสีซุยหลงเสี่ยวเหยารวมถึงตูผู้สือก็เช่นเดียวกันแต่แกนวิญญาณทั้งสองที่พวกเขานั้นหลอมสร้างนั้นเล็กกว่าของแกนวิญญาณแรกมากมีเพียงแกนวิญญาณที่สองของมหาจักรพรรดิเท่านั้นที่มีพลังเทียบเท่ากับแกนวิญญาณแรกเพราะเป็นแบบนั้นมหาจักรพรรดิถึงแข็งแกร่งกว่าพรหมยุทธ์สุดขีดทั่วไปพลังของเขานั้นใกล้เคียงกับเทพเจ้าแล้วพร้อมกับก็ได้บอกวีเฮาไปว่าวีเฮานั้นมีวิญญาณยุทธคู่การเป็นพรหมยุทธ์สุดขีดนั้นก็จะง่ายกว่าของทางด้านผู้อาวุโสเสวียนมากเมื่อวีเฮานั้นทะลวงสู่ระดับราชชินนามพรหมยุทธ์แล้วต้องพยายามหลอมสร้างแกนวิญญาณคู่ให้ได้พร้อมกันพลังจิตของวีเฮานั้นเหนือกว่าวิญญาจารย์ในระดับเดียวกันมากถึงขั้นเทียบได้กับราชธินานามพรหมยุทธ์เมื่อถึงตอนนั้นพลังจิตก็จะกลายเป็นแกนวิญญาณที่สองของวีเฮาวีเฮาก็ได้ถามไปว่าแล้วถ้าสร้างแกนวิญญาณขึ้นมาในตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเขาอย่างนั้นหรือผู้อาวุโสเสวียนจือนั้นก็ได้บอกไปว่าถ้าเป็นแบบนั้นความเร็วในการฝึกฝนก็จะเพิ่มขึ้นเร็วมากเพราะความเร็วในการดูดซับพลังฟ้าดินของแกนวิญญาณนั้นเร็วกว่าการฝึกฝนด้วยสมาธิหลายเท่าแต่เมื่อวีเฮานั้นถึงระดับที่เก้าสิบความยากในการทะลวงสู่ระดับราชธินานามพรหมยุทธ์ก็จะสูงขึ้นเพราะแกนวิญญาณแรกจะสร้างการดึงดูดมหาศาลต่อการหลอมสร้างแกนวิญญาณที่สองนี่เป็นโจทย์ยากที่อัครพรหมยุทธ์ระดับเก้าสิบแปดจำนวนมากต่างจนปัญญาเมื่อต้องทะลวงไปสู่พรหมยุทธ์สุดขีดระดับเก้าสิบเก้าซึ่งวีเฮานั้นก็อยากจะลองดูนะครับและผู้อาวุโสเสวียนนั้นก็จะคอยคุ้มกันวีเฮาเองจากนั้นวีเฮาก็ได้เริ่มหลอมแกนวิญญาณทันทีวีเฮาก็พยายามอัดแน่นแกนพลังวิญญาณไปเรื่อยๆทำให้มันนั้นหมุนไปเรื่อยๆเพียงไม่นานพลังวิญญาณของวีเฮานั้นก็กำลังลดลงอย่างรวดเร็วนะครับโดยการดูดซับพลังฟ้าดินจำนวนมากก็ได้เกิดการระเบิดสีทองนั้นพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเหล่าผู้อาวุโสของหอเทพสมุทรเนี่ยก็ต่างพากันมารวมตัวนะครับเพราะพวกเขานั้นก็รู้สึกถึงคลื่นพลังอันรุนแรงพร้อมกับทางด้านเยียนเซาเจ๋อเนี่ยก็คิดว่ามีคนกำลังทะลวงเข้าสู่ระดับอัครพรหมยุทธ์ศูนย์กลางของคลื่นพลังนั้นอยู่ในห้องของผู้อาวุโสเสวียนจือพร้อมพวกเขานั้นก็ได้คิดไปอีกว่าในเมื่อว่ามีผู้อาวุโสเสวียนจือนั้นคุมกันก็คงไม่ต้องกังวลและพวกเขานั้นก็จะคอยเฝ้าดูอย่างเงียบๆกันก่อนนะครับและก็ได้สงสัยว่าใครกันแน่ที่กำลังทะลวงเข้าสู่อัครพรหมยุทธ์ทางด้านอูทงที่ได้เห็นแสงที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าขนาดใหญ่นางก็ได้คิดว่าหรือว่าจะเป็นอุยเฮาตัดมาทางด้านอุยเฮานะครับพลังวิญญาณแแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขานั้นก็ได้ถูกดูดกลืนเข้าไปแล้วทางด้านผู้อาวุโสเสวียนจือนั้นก็ได้แต่บอกให้ทนเอาไว้พลังวิญญาณที่แข็งตัวของวีเฮานั้นเริ่มจะกลายเป็นพลังคุณสมบัติแล้วหากสร้างแกนวิญญาณสำเร็จได้ในตอนนี้วีเฮานั้นก็จะบรรลุถึงระดับที่ แปดสิบเก้า ในเวลาอันสั้นถึงการทะลวงระดับไปเป็นรัตถินาพรหมยุทธ์จะยากแต่นี่ก็เป็นโอกาสของวีเฮาแล้วเพียงไม่นานวีเฮานั้นก็ถึงขีดจำกัดแล้วนะครับและทางด้านผู้อาวุโสเสวียนนั้นก็จะใช้พลังวิญญาณของตนเองกักขังพลังวิญญาณสภาวะแข็งของวีเฮาเอาไว้แล้วส่งมันไปบนท้องฟ้าให้มันระเบิดกลางอากาศในจังหวะที่วีเฮานั้นถึงขีดจำกัดแล้วพี่เทียนเมิงก็ได้แปลงร่างเป็นโล่สะท้อนชีวิตป้องกันวีเฮาเอาไว้นะครับทางด้านปิงตีเนี่ยจึงได้ถามเทียนเมิงไปว่าเทียนเมิงนั้นถ่ายเทพลังปานแท้ของทางด้านตนเองให้วีเฮาหรือถ้าทำแบบนั้นหากวีเฮาบรรลุเป็นเทพไม่สำเร็จวีเฮานั้นหมดอายุไขเทียนเมิงนั้นก็จะตายไปด้วยแต่ทว่าเทียนเมิงนั้นก็ได้ตอบไปว่าในตอนที่เขานั้นเลือกวีเฮาก็ได้ตัดสินใจที่จะร่วมเป็นร่วมตายไปกับวีเฮาแล้วด้วยการป้องกันของโล่สะท้อนชีวิตของทางด้านพี่เทียนเมิงมันก็ทำให้วีเฮานั้นสามารถทนไปได้นะครับแต่ทว่าพลังจิตและพลังวิญญาณในตอนนี้ก็ต่างที่จะเข้าใกล้ขีดจำกัดอีกแล้วแต่ผู้อาวุโสเสวียนจือนั้นก็คิดว่าเขานั้นก็ไม่อาจจะรบกวนเขาได้ไม่อย่างนั้นวีเฮานั้นจะได้รับพลังสะท้อนกลับที่รุนแรงจากนั้นวีเฮาเนี่ยก็ได้ยิงพลังจิตไปที่หลุมดำนั้นนะครับและต้องการให้มันนั้นยุบตัวลงเพียงไม่นานวีเฮานั้นก็รู้สึกว่าวิญญาณทั้งดวงกำลังถูกดูดเข้าไปและก็รู้สึกว่าในวังวนหลุมดำนั้นเต็มไปด้วยความมืดอะไรที่สิ้นสุดแต่ก็กลับรู้สึกถึงอีกอย่างรู้สึกเชื่อมโยงกับตนเองอย่างแนบแน่นและเพียงไม่นานวีเฮานั้นก็ได้คำตอบซึ่งสิ่งนั้นมันก็คือแกนวิญญาณของทางด้านวีเฮาเองนะครับ จบการสปอยอนิเมะสำนักถังเลิศภพจบแดนในตอนที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็สามารถไปติดตามการสปอยในตอนหน้าได้เลยนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ